สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เฮ้ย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 
มันไม่ใช่ไม่ Christmas ไม่ใช่เพลงนี้ ดี
ทำไมอ่ะเอาไม่ใช่เหรอไม่ฮะ
ไม่ใช่เพลงนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ Kacha Brothers ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้นะครับ
เนื่องในวัน Christmas อะไรนะ
นี่ดูชุดการแต่งตัว
นี่ดูชุดการ
เดี๋
นี่เรา
แต่งตัว
ยว
แป๊บนึง นี่แบบเราแต่งกันมาเป็นเขียวกับแดงเป็น
เออ
ครับ
Christmas เป็น
Christmas
Christmas ปกติไอ้เคนแต่งเป็นต้นไม้
แต่เป็นต้นไม้มาครับ
นี่ดูมีลายต้นไม้อันนี้แต่งเป็นต้น Christmas
ไอ้อันนี้เป็นต้นแบบเป็น
ใช่ครับ อันนี้มันเป็นรากไม้เป็น
ช่วงตัวต้นไม้รากไม้
ช่วงต้นที่มันเป็นไอ้นี่ไงที่มันโดนตัดอะกิ่งที่โดนตัดออก
ราก เป็นรากไม้รากไม้
มาคุยกับกูเถอะมาคุยกับกูเถอะไม่ต้องมาคุยกับพวกมันแล้ว
อยากดูผลไม้ไหม นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
วันนี้ครับเราจะพาทุกคนนะฮะมาที่ Paint Bar Bangkok ครับผม
เฮ้ยมาทำอะไรกัน
ชื่อเขาบอกอยู่ Paint Bar
อ๋อเป็นเพนบอล
กินเหล้า
กินเหล้า
คำว่าบาร์ต้องมีเหล้า
ไม่ใช่ ขอตกที Paint Bar Bangkok นั่นคือวันนี้เราจะมาวาดรูปกันครับทุกคน
มาทำงานศิลปะกันครับซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขามีบริการแบบนี้อยู่
ครับคืออยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพ
ใจกลางเมืองครับมาง่ายมาก
ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเดี๋ยวจะงงว่าแบบเฮ้ยมีบริการอะไรคืออะไรยังไงงงคือที่ Paint Bar
ครับ
Bangkok เนี่ยครับเขาจะสอนเรา
แบงคอก
สอนวาดรูป
วาดรูป
วาดรูปใช่ครับ
เป็น canvas
แบบ1 ต่อ 1 step เลยนะแบบ one by one เลย
เป็นที่อ่านมาคือเป็น feel แบบ professional เลยนะคือแบบไอตัว
ถูกต้อง
frame ก็จะเป็น frame แบบที่สากลเขาใช้อะครับแล้วก็จะใช้พวก
ครับผม
เสียอะคริลิก
สี อะคริลิกในการวาดในการระบายอะไรอย่างนี้
แล้วก็เหมือนถ้าจำไม่ผิดนะในแต่ละเดือนน่ะเขาจะ
ในแต่ละวันเลยในแต่ละวันใช่
ในแต่ละวันเลยใช่ไหมไม่ใช่เดือนใช่ไหม
วันนี้สอนรูปไหนอะไรเงี้ยครับคือการเรียนเนี่ยจะเรียนเป็นกลุ่ม
อ่า ใช่ครับ
แล้วคือเขาก็จะมีแบบคนครูสอนนั่นแหละครับเรียกเขาว่าครูสอนก็คือจะเดินอยู่รอบๆนั้นนะครับมี
ครับ ครับ
3-4 คนอะไรอย่างนี้นะฮะ
มา เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูกันว่า
เราขึ้น
ต้อง
เป็นยังไง
ไปดูว่าเป็นยังไง
ขึ้นไปดูกันว่าเป็นไงคือที่เราเห็นนะเห็นมาตั้งแต่เห็นแต่ในรูปเนาะเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ
โอ้
ใช่ครับ
3 2
นะครับ
แตก
โอเค5 4 3 2
ไอ้อันนี้น่าตัดลงสั่นกูบอกเลย
เอามา5 4 3 2แต่ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไงครับผมนี่ป้ายเห็นชัดเลยดู
พาขึ้นไปดูกันว่าจะเป็นยังไงจะไป ครับ
แปรงให้สะอาดนะคะ
ได้ครับ
ใช้สีดำผสมน้ำเหลวๆเขียนเป็นริ้ว ริ้วสีดำนะคะ
เลิกเป็นพ่อค้าซะไป ว้าว ครับ
ลากเข้ามาอย่างนี้เลย ตาซ้อนเข้ามา
นี่ไง
เสร็จแล้ว
นี่ถามจริงนะนี่มึงวาดเองใช่ไหม
ผมนี่ อันนี้ไปหยิบของพี่เข้ามา
อ๋ออยู่จะบ้าเหรอ
มันมีรูปตัวอย่างอยู่ก็หยิบของพี่เข้ามาแล้วก็มาทำ
อ๋อ ไม่ใช่นี่เคนวาดเอง
อ๋อวาดเอง
ไม่ ที่เขียนวาดเองอะตรงนี้นี่
คือตรงนี้
ใช่ตรงที่นี่
KT อะไร
อ๋อนี่มึงสวมเหรอ
ก็ขอซื้อรูปพี่กันแล้วก็วาดทีจะบ้าเหรอวาดเองเฮ้ยที่นี่คือเขาให้ว่า
เออดีอะเขา
น่ารักมากครับคือพี่เขาจับเหมือนสอนแบบ
แล้ว
step by step เลยครับคือคนที่มาแบบไม่ค่อยมีอย่างผมมาไม่มี
อืม
skill วาดรูปเลยก็คือ
ครับ
ยังดูดิยังได้ขนาดเนี้ย
เออใช่ป่ะ เขาบอกทุก step อะว่าเราควรจะทำยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ใช้ความคิดของตัวเองได้
ใช่ ใช่
ถูกต้องครับ
ใช่ครับผม
นะฮะจริงๆตอนแรกรูปของเฮียตรงนี้มันจะเป็นกวาง
ใช่ถ้ามันเป็นกวางนะมันสวยไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่เฮียเลยเลือกวาดพยูนแทนตรงนี้
ดันเนาะ
ใช่แล้วมายิ่งจ๋าโอ้โหวันนี้แบบพวกเราสนุกมากเนาะแล้วก็
เออหนุกโคตรหนุกเลย
ปกติอะที่เวลาเราวาดรูปเราก็จะไปหาพี่ฮ่องเต้หาอะไรอย่างงี้ไงแต่เราไม่รู้ว่าโอ้โหเขามีอย่างนี้ด้วย
ครับ เฮ้ยแล้วที่ต้องบอกบรรยากาศดีมากผมชอบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอออยู่บนคล้ายๆ
คือ
rooftop เนาะ
เป็นรูปเป็นคล้ายๆ rooftop ครับแล้วก็วาดแล้วก็บรรยากาศเพลงในร้านรวมถึงบรรยากาศโดยรวมนะนี่ถือว่าแบบวาดแล้วแบบ
ครับ
เพลินอ่ะผมเป็นคนไม่เคยวาดรูปแต่ผมเพลินอ่ะนั่งได้ทั้งวันอ่ะแล้วต้องบอกว่ารูปนี้ที่เราวาดมา
แจกแล้วกัน
เฮ้ย ให้แจกเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็เนื่องในวัน Christmas นี่เราจะ
ใช่ครับ
แจกรูปนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวกติกาต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะ pin ไว้ใน
คอมเมนต์
คอมเมนต์นะครับผม
นะฮะก็ไปติดตามกันได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณ Paint Bar Bangkok มากๆนะครับสำหรับ ว้าว
สำหรับวิชานะ
วิชาเนี่ยใช่
ทั้งวิชาแล้วก็ทั้งรูปสวยๆนะ
สำหรับวิชาแล้วก็
รูปสวยจริง
เพราะว่าถ้าให้เรานั่งวาดเองอยู่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
เละ
เคยลองแล้ว
อย่างแรกครับไม่มีอันนี้ด้วยผมไม่มีเฟรม
ไม่มีเฟรม
<laughs> ไม่มีเฟรมด้วย
เคยลองแล้วมีครั้งหนึ่งที่เคยไปวาดกับพี่ฮ่องเต้ก่อนแล้วกลับมาแบบลองเองห้าว
อ้าว
เป็นไงรู้เรื่องเลย
โหนั่งอยู่3
เละ
ชั่วโมงไม่เสร็จไม่เสร็จมันเท่าไหร่เละด้วย
เออต้องบอกว่าเขาจะให้เราทั้งเฟรมเลยนะเนี่ยเฟรม
ใช
ใช่ครับ
เนี่ยเขาก็
่
ได้กลับบ้านไปด้วยเลย
มีเฟรมเปล่ามาให้เราด้วย
น่ารักมาก
นะฮะ
นะครับยังไงก็
ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ work ถ้าชอบเชิญนะครับผม
เออ ว่างๆนะ
เชิญนะครับต้องมาเลย
Paint Bar Bangkok นะครับผม
มาลองดูได้ครับ
จริงครับผม
นะครับ
ไม่ว่าจะมือใหม่มือลองมือเก่ามืออะไรก็มาลองดูครับถือว่าเป็น
มือเก่ามือ จะ ไม่มีมือก็ใช้ปาก
ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งได้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะฮะกับคชา
นะ
ครับยังไงก็
Brothers
ครับใช่วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่รับชมคลิปเรานะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ดูรูป
<laughs>
โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว
ไม่ต้องสงสัย
แย่แล้ว
เธอเห็นว่าฉันมองเธอก็เธอไม่ใช่เหรอ ที่ชอบมามองฉันก่อนไม่ต้องสงสัย ทำไมต้องดูแลเธอก็เธอไม่ใช่เหรอจะไม่ได้เหรอชอบมาดีกับฉันก่อนเธออย่าคิดว่าจะปิดมันนี้แค่เธอคิดก็ได้ยินจากสายตาถ้าเธอคิดก็แค่เพียงส่งซิกแค่เข้ามาชิดโดยไม่ต้องพูดจาถ้าเธอไม่คิดฉันก็ไม่ติดเอานะอย่าเขินไม่ต้องมาปิดเอาเป็นว่าฉันจะเก็บความลับให้ละกันโอเคจะไม่บอกใครว่าเธอมีใจให้ก่อนโอเคจะไม่บอกใครว่าเธอน่ะชอบฉันก่อน จะเก็บไว้รู้กันสองคนเป็นความลับเฉพาะเราสองคนเท่านั้นโอ้ จะไม่บอกใครละกันว่าเธอและชอบฉันก่อนแค่สบตากันอย่างนี้แล้วรู้สึกดีก็พอ เรื่องแบบนี้เขารู้กันสองคนเป็นความรักที่รู้กันแค่เธอกับฉัน Just you and me Just you and me
อ้าวชิบหาย spoil ฉากนี้ยังไม่เห็น
มองจากอเมริกาก็ยังเห็นเลยว่าเธอมองมาไม่ต้องบอกฉันหรอกว่าเธอชอบฉันเอาเป็นว่ารู้กันแค่เรามองตาไม่ต้องมีใครได้รู้หรอกไม่ต้องมีใครเข้าใจหรอกแต่ถ้ามีใครสงสัยนะเธอต้องบอกว่าเป็นเธอเองที่ชอบฉันก่อนเธออย่าคิดว่าจะปิดมันนี้แค่เธอคิดก็ได้ยินจากสายตาถ้าเธอคิดก็แค่เพียงส่งซิกแค่เข้ามาชิด
แย่แล้ว ต่อไป
อุ้ย
โดยไม่ต้องพูดจา
อันนี้ spoil ฉาก
ถ้าเธอไม่คิดฉันก็ไม่ติดเอานะอย่าเขินไม่ต้องมาปิดเอาเป็นว่าฉันจะเก็บความลับให้ละกันโอเคจะไม่บอกใครว่าเธอมีใจให้ก่อนโอเคจะไม่บอกใครว่าเธอน่ะชอบฉันก่อน
ใช่
จะเก็บไว้รู้กันสองคนเป็นความลับเฉพาะเราสองคนเท่านั้นโอ้ จะไม่บอกใครละกันว่าเธอและชอบฉันก่อน
เออเว้ย
แค่สบตากันอย่างนี้แล้วรู้สึกดีก็พอ
โห
เรื่องแบบนี้เขารู้กันสองคนเป็นความรักที่รู้กันแค่เธอกับฉัน
ปล่อยเรียบร้อย พี่ออฟครับผมยังไม่ได้ react ครับพี่
Just you and me
โอ้เรียบร้อย Father มาครบเลย
จะไม่บอกใครละกันว่าเธอชอบฉันก่อนแค่สบตากันอย่างนี้แล้วรู้สึกดีก็พอ เรื่องแบบนี้เขารู้กันสองคนเป็นความรักที่รู้กันแค่เธอกับฉัน Just you and me
MV จะไม่บอกใครละกัน cut หนึ่ง take หนึ่ง
Yellow โอ้โห
จะไม่บอกใครว่าเธอมีใจให้ก่อนโอเคจะไม่บอกใครว่าเธอไม่ชอบฉันก่อน จะเก็บไว้ให้รู้กันสองคนเป็นความลับเฉพาะเราสองคนเท่านั้น จะไม่บอกใครละกันว่าเธอชอบฉันก่อนแค่สบตากันอย่างนี้แล้วรู้สึกดีก็พอ เรื่องแบบนี้เขารู้กันสองคนเป็นความรักที่รู้กันแค่เธอกับฉัน Just you and me
เออเว้ยเฮ้ย
โอเคจะไม่บอกใครว่าเธอมีใจให้ก่อนโอเคจะไม่บอกใครว่าเธอไม่ชอบฉันก่อน จะเก็บไว้รู้กันสองคนเป็นความลับเฉพาะเราสองคนเท่านั้นโอ้